อันประโยคคาวจาจรทั้งหลายสำหรับเวลานี้เป็นเวลาก่อนการเจริญพระกรรมาฐานแต่เทาว่าจะได้นำเอาความรู้พิเศษในเรื่องนรกมากล่าวกับบรรดาท่านทังหลเพื่อเป็นการศึกษาตอนนี้ก็เพราะว่าเรื่องของนรก มีจริงตามพะบาลีแต่ดูว่าคนที่รับรองเรื่องนรกไม่ค่อยจะมีกันหมายถึงว่าคนยอมเชื่อนรกนี่หายยากถ้ามีเพราะอะไรเพราะว่าเป็นเรื่องของนามธรรมาในเมื่อสิ่งทั้งหลายเหล่านี้เป็นนามธรรมาไม่สามารถจะเห็นได้ด้วยตวเาเปล่าก็ย่อมมีความจำเป็นที่คนจะเชื่อบางไม่เชื่อบ้าง ใครเขาจะเชื่อหรือไม่เชื่อก็ไม่ควรจะประนามบคุคคลผู้นั้นว่าเป็นคนไม่ดีถ้ <c oughs> าดีแล้วความรู้ในระาศาสนาองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้มอบหมาย่าให้แก่พวกเราครบถ้วนตอนนี้เพราะวะ่าที่พระองค์ทรงกล่าวว่านรกมีจริง <c oughs> สวรรค์มีจริงพรหมโรคมีจริงระนิพานมีจริง คนตายแล้วถ้ายังไม่สิ่งกรรมก็จำจะต้องเกิดมีอยู่สมเด็จพระบรมครูทรงรับรองว่าเป็นของจริง <c oughs> ในในเมื่อองค์สมเด็จพระผู้มีพระภ่าคเจ้าทรงรับรองแล้วกล่าวไว้ในที่หลายสถานว่าคนตายแล้วเกิดองค์สมเด็จพระผู้มีพระภ่าคเจ้าไม่ด้องงกล่าวลอยๆ ทรงแนะนำวิธีปฏิบัติที่ให้รู้จักวานรกมีจริงสวรรค์มีจริงความสุขความทุกข์ของบุคคละหลายที่สร้างกรรมชั่วและผลของกรรมชั่วทีพายตัวไปเป็นทุกข์มีจริงอันนี้องค์สมเด็จพระสมมาสมุทตเจ้ามอบหมายความรู้อันนี้ไว้ <c oughs> สอนไว้ว่าถ้าต้องการจะรู้จักนรกต้องการจะรู้จักสวรรค์ ว่าต้องการจะรู้อะไรทุกอย่างที่องค์สมเด็จพระผู้มีพระผ้าจัดเจ้าจัดแล้วสมเด็จพระู้้้มีพระผ้าเจา้าแล้วสมเด็จพระประทีตแก้วทรงแนะนําว่าจงจงปฏิบัติแบบนั้นจงปฏิบัติแบบนี้นีบบนน่องค์สมเด็จพระจินสร์สีทรงแนะนําพวกเราไว้แต่ด้วว่าทนาหลายใครบ้าง ที่รับฟังองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วก็ปฏิบัติตามถ้าเราปฏิบัติตามจริงจะทราบว่าพระผู้มีพระภ้าคเจ้าทรงตัดไว้จริงทุกอย่างซึ่งเวลานี้ท่านทั้งหลายก็ได้พากันฝึกมโนโมยิทธิซึ่งจัดว่าเป็นอภิญญาอันหนึ่งในพระพุทธศาสนา เราจะเรียกกันว,ว่าวิชาสามก็เรียกไม่ได้เพราะว่าวิชาสามไม่สามารถจะยกอทิสมานากายไปในพตุต่างๆได้แ <c oughs> ต่ถ้าหากว่าเราฝึกมโนยิทธิเราสามารถจะยกอธทิสมานากายไปเที่ยวสวรรค์ก็ได้ไปเที่ยวนรกก็ได้ไปเที่ยวพรหมโลกก็ได้ไปเที่ยวแดนเปรตก,ก็ได้หรืออยากจะทระาบว่าะนิพพานศู์หรือไม่ศูนย์ ถ้าเรามีวิปัสสนาญาณพอสมควรเราก็จะเข้าใจเรื่องพระนิพพานได้ดีนี่เป็นอันว่าองค์สมเด็จพระชินศสีไม่ได้ทรงปิดบังเราบอกไ้บอกว่าที่ตรงนั้นมีอะไรมีความสุขมีความทุกข์มีสมบัติมากมีสมบัติน้อยท่านก็บอกวิธีการเดินทางไปสู่ด้วยช่วยให้เรารู้ให้เราเห็น แต่ถ้าว่าถ้าหากว่าเราไม่พากันปฏิบัติตามเราก็จะมาโทษบอกว่าพระพุทธเจ้ากล่าวเพียงุกุขึ้นเท่านั้นมันก็เป็นการไม่สมควรด <c oughs> <c oughs> ังนั้นถ้าเรามีความสงสัยในคำสอ,สอนขององค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาเราก็ต้องพิสูจน์คำสอนในการปฏิบัติจริง เหมือนกับที่บรรดาคณะบิสุสมนเณรทั้งหลายและบรรดาท่านพุทธบริษัทชายหญิงที่กำลังพากันฝึกรกรรมฐานแล้วฝึกปนโนวิธิในปัจจุบันแต่ความจริงในเวลานี้ในปัจจุบันนี้คณะของพวกเราที่ร่วมปฏิบัติกันเป็นกลุ่มก็มีหลายท่านด้วยกัน ที่พากันได้พระกรรมฐา,านกองนี้คือมโนโมยิธิสามารถท่องเที่ยวไปในภพต่างๆเห็นสวรรค์ได้เห็นนรกได้เห็นพรมโรคได้และเข้าใจพระนิพพานได้มีแล้ว <c oughs> นี่การปฏิบัติหรือว่าคำกันฟังค,ค,คำแนะนำส่งสอนขระองค์สมเด็จพระบัณิแก้วเขาต้องฝึกกันแบบนี้ ไม่ใช่พอรับฟังคําแนะนําและเห็นว่าสิ่งทั้งหลายเหล่านี้เกินวิสัยไม่สามารถที่เห็นได้ก็บอกว่าเชื่อแล้วและไม่เชื่อแล้วอันนี้ไม่ถูกต้องทานที่ดีแล้วต้องพิสูจน์ตามคําแนะนําของพระองค์เพื่อนันว่าเวลานี้คณะของเราคําว่าคณะไม่ได้แยกพวกหมายถึงว่ากลุ่มที่เราปฏิบัติร่วมกัน ก็หมดความสงสัยบางท่านเที่ยวไปได้ในพบต่างๆ <c oughs> ไปได้พากันหมดความสงสัยไปแล้วว่าพระธรรมคำสั่งสอนขขงองค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วสอนแล้วมีความจริงฉะนั้นเพื่อให้บรรดาท่านพุทธบริษัทชายหญิงที่ปฏิบัติได้มโนยิธิจะได้ปฏิไปหาท่องเที่ยวไปสู่ที่ต่างๆเพื่อไม่คลาดจากความเป็นจริง จึงได้นำมาเรื่องนรกเอาเรื่องสวรรค์เรื่องพรมโลกในไตรภูมิมาแนะนำเป็นแนวทางเข้าไว้ใน,นจงอย่าลืมว่าการแนะนำนี้เป็นแต่เพียงหัวข้อโดยย่อตามพระบาลีเท่านั้นไม่ใช่จะละเอียดออกเกินไปเหมือนกับคำว่าเรารู้จักว่าคนไทย เขากล่าวก็ว่าคนไทยมีนิสัยเป็นอย่างไรมีประกอบอาชีพชอบอาชีพอะไรนั่นเป็นเพียงหัวข้อเท่านั้นเนื้อแท้จริงๆรายละเอียดเราไม่รู้เราจะรู้ได้จริงๆเราก็ต้องไปอยู่กับคนไทยจริงจะเข้าใจว่าไทยคนนี้มีความสุขมีความทุกข์ชอบอะไรปฏิบัติแบบไหนแล้วก็ไทยคนนั้นเป็นอะไรปฏิบัติแบบไหนมีความสุขมีความทุกข์มีความเป็นอยู่ยังไง จึงจะเขามีความเข้าใจในไทยจริงๆ <c oughs> <c oughs> เรื่องความรู้ทางพระพุทธศาสนาก็ไม่กันที่บรรดาทา่านพระอง,งค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าสอนบรรดาทา่านพทธบริษาชายหญิงก็ว่าไว้แต่เพียงหัวข้อโดยย่อถ้าเราต้องการจะรู้จริงรู้ความละเอียดก็ต้องปฏิบัติตามสำหรับอรรมพมบทร,รู้สึกจะยาวไปสักนิด วันนี้ก็มาขอพูดถึงยมมรุกิยานรกเพราะนรกคุ้มใหญ่และนรกที่เป็นบริวารกล่าวมาแล้วก็ขอกล่าวตามที่องค์สมเด็จพระปัณฑิตแก้วทรงตัดไว้ถ้าถ้อยคำนี้กล่าวไปไม่ค่อยสละสลวยนะักก็ขออาภายยัยด้วยเพ่านำบาลีมากลางอ่านให้ฟังทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าจะได้ทราบว่า คนพกพูดคืออาตมาไม่ใช่พระศาสดาคือไม่ใช่พระพุทธเจ้าไม่ได้สร้างเรื่องราวขึ้นมาเองเอาของพระพุทธเจ้ามาทรงกล่าวมากล่าวให้ท่านทั้งหลายฟังฟังแล้วปฏิบัติตามสําหรับท่านที่ได้มโนมยิทธิพึงทราบตามแนวทางที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตัดแล้วก็ไปตามนั้นแล้วก็ระวังอุปาทาน เมื่อเวลาจะไปทิ้งอุปาทานคือความรู้ที่ศึกษาเสียเวลาไปพบอะไรเป็นของจริงจำมาแต่ว่าเวลาจะเข้าทำเจตให้เข้าถึงมโนยิธิจงอย่าลืมว่าอย่าถืออุปาทานที่รับฟังไว้เป็นสำคัญตั้งใจไว้ให้เป็นเอกคตารมกบกุเบคขารมจะพบความจริง ต่อแต่นี้ไปก็จะขอนำโยมมารลกยนรกมาพูดกับบรรดาท่านพุทธมริษัทชายหญิงและบรรดาพิสุสมัมเนินขไไม่ยมารลกิยนรกก็เห็นจะไม่ขอแปลว่าเรื่องกันดีกว่าท่านกล่าวว่าสัตว์นรกทั้งหลายเมื่อได้เสวยทุกเวทนาโทษในมหานรกใหญ่และอุสุทธทนรกดังกล่าวมาแล้ว หากว่ากรรมยังไม่สิ้นก็จําจะต้องไปเสวยกรรมนนรกอีกต่อไปซึ่งนรกทั้งหลายเหล่านี้เรียกว่ายมโลกิยะนรกก็ยมโลกิยะนรกนี้อยู่ในสถานที่ต่อจากอุสุทธนรกไปเป็นนรกบริวารของมหานรกใหญ่ทั้งแปดขุม เรื่กล่าวว่านรกใหญ่ทั้งแปดขุมแต่ละขุมก็มียม,มาโลกเยื่นนรกเป็นบริวารร้อมรบในเบื้องหน้าสิบขุมในเบื้องหลังสิบขุมทิศขวาสิบขุมทิศซ้ายสิบขุมรวมสี่ทิศก็เป็นสี่สิบขุมพอดีนี่หมายว่าแต่ละขุมมีนรกที่เรียกกันว่ายม,มาโลกเยี่ยนรกร้อมสี่สิบขุมทั้งกล่าวต่อไป ว่ามาหานรกใหญ่8ขุมขุมหนึ่งหนึ่งมียมโลก,กี้นรกร้อมเป็นล้อมรอบเป็นบริวารชั้นนอก40ขุมจึงรวมเป็นยมโลกี้ญานรกทั้งหมด320ิขุมพอดีเพื่อความเข้าใจง่ายท่านบอกว่าจะขอแยกยมโลกย้นรกออกไวดังนี้นี่ท่านจัดไว้วันหนึ่งล้อมรอบสัญชีพระนรก สี่สิบขุมล้อมรอบกาลสุตตะนรกสี่สิบขุมล้อมรอบสังฆาตนรกสี่สิบขุมล้อมรอบโลลุวะมหานรกสี่สิบขุมล้อมรอบมขอโทษล้อมรอบโลลุวะนรกสิบขุมสี่สิบขุมล้อมรอบมหาโลลุวะนรกสี่สิบขุมล้อมรอบตาปะมหานรกสี่สิบขุม ล้อมรอบมหาตาปะนรกสี่สิบขุมล้อมรอบอเวจีมหานรกสี่สิบขุมรวมเป็นยม,มโลเกยียนยานรกทั้งหมดสามร้อยี่สิบขุมท่านกล่าวต่อไปว่าจะขอกล่าวแต่เพียงยม,มโลปิยนรกสิบขุมซึ่งตั้งอยู่ล้อมรอบเป็นบริวารแห่งสันชีพนรกเพียงทิศเดียวเท่านั้น คือหมายถึงความว่าสัตว์ที่ตกนรกขุมใหญ่ถ้าออกมาจากนรกขุมใหญ่แล้วแล้วก็มาตกนรกบริวารด้านใดด้านหนึ่งสี่ขุมแล้วก็ต้องมาผ่านยม,มโลเยนรกอีกสิบขุมไม่ใช่ไปผ่านทั้งสี่สิบขุมที่ตั้งไว้ทั้งหมดสี่ที่ก็ดักบรรดาสัตว์ทั้งหลายที่จะออกจากนรกขุมใหญ่ว่าออกทิศไหนก็ตามต้องผ่านนรกบริวารสี่ขุมต้องผ่านยม,มโลกยันนรกสิบขุม ท่านฉะน,นั้ทนท,ท่านกล่าวเฉพาะทิศเดียวท่านกล่าวว่ายมมารวกยเลนโกอื่นๆก็ดีและยมมารวกิยลนรกที่ล้อมรอบปริวารในมหานรกอื่นๆก็ด,มมกกนนกกดีก็มีชื่อและมีการเสวยทุกขโทษเหมือนกันจะแตกต่างกันอยู่บ้างก็เพียงเพียงว่าเป็นการเสวยทุกข์โทษที่หนักหรือเบาหมายความว่าทิศล้อมสันชีพานรกก็เบาลงบ้าหน่อย ล้อมกาลสุตนรกก็หนักนิดหนึ่งล้อมสังขารตนรกก็หนักลงไปอีกหน่อยล้อมรอบโ um, ลวะนรกโลโลรุวะมหานรกก็หนักไปอีกหน่อยล้อมรอบมหาโลวะนรกก็หนักไปอีกนิดมหาโลวะมหานรกนะขมที่ห้าเนี่ยยามมหาโลรลวะมหานรกสําหรับขุมที่สี่เดียวล้อมรอบโลรุวะนรกโลรุวะมหานรก กรมนที่ห้านี่มีมหาหน้ามหาหลังล้อมรอบตาปานรกก็นหนักไปอีกหน่อยอย่างนี้เป็นต้นนี่เมื่อเป็นอันว่าล้อมรอบทั้งหมดด้านสิบขุมท่านบอกว่ามีเพียงแต่เพียงว่ามีโทษต่างกันเท่านั้นหนักต่างกันจากนั้นเมื่อทราบว่าและเพื่อเข้าใจได้เพียงสิบขุมเพียงทิศเดียวก็ไปทราบว่ายม,มาโลกพิยรกในขุมอื่นๆในชั้นอื่นๆก็มีเหมือนกันทั้งหมด ก็มีโทษเหมือนกันแต่หนักเบากว่ากันถ้าจำแนกบอกว่าโลหะคุมพีนรกเป็นโทษจัดเป็นระเบียบนรกคุ้มใหญ่รวมโทษนรกบริวารรวมโทษมาโยโมโลิยานรกนีแยกโทษแล้ว่าโทษน้อยลงไปไม่ไมไม,ไม่ไม่ลงโทษรวมแยกแต่ละอย่างคือหนึ่งโลหะคุมพีเป็นโทษจากปาณาติบาตในการฆ่าสัตว์ชีวิต สองชิมพรนีนรกเป็นโทษจากการเมศมิชาจา์สามอสิกน,าานักขานรกเป็นโทษจากการละขโมยกธินาทานสีตาปะตามโพธกะนรกเป็นโทษจากการดื่มสุราเมไหรห้าอายโยุคุระนรกเป็นโทษจากการดีไหรหกปัสกะปัพตานรกเป็นโทษจากการโก เจทุสานรกเป็นโทษจากคนที่ททคิดคดโกงเขาปาสีตะโลสิตะนรกเป็นโทษจากการขาดเมตตาปราณีเก้าสุนคานรกเป็นโทษเจตโทษจากการปากร้ายดาบิดามรรดาดาสมณะชีพรามสิบยันตะภาสานรกเป็นโทษทำร้ายคู่ครอง นี่ผู้ดีซ้อมสามีซ้อมพัญญาเนะระวังให้ดีนะก็มีนรกสําหรับเก็บไปเหมือนกันนี่ท่านมาขอขยายความนนรกสิบอย่างสิบขมแต่ดีอย่างนั้นต่อไปนี้โดยเฉพาะอย่างยิ่งขุมที่หนึ่งที่เรียกกันว่าโลหะคุมพีสําหรับลงโทษคนที่มีโทษเป็นปานนาธิบาตสมเด็จพระบรมโลกกันนาสงบัรยายไว้ดังนี้โดยย่อ เพวยอยมมโลกยานรกขุมที่หนึ่งมีชื่อว่าโลหะกุมพีในนรกขุมนี้มีหม้อเหล็กขนาดใหญ่เท่าภูเขาคำว่าภูเขาก็หมายถึงภูเขานรกไม่ใช่ภูเขาบ้านเราที่เต็มไปด้วยน้ำแสบแล้วก็ร้อนเดือดร่านอยู่ตลอดเวลาตั้งอยู่บนเตาไฟใหญ่มีนายในเรียบ,บานมีร่างกายใหญ่โต จับสัตว์ผู้พลัดเข้ามาอยู่ความจริงไม่ใช่พลัดตั้งใจมาที่ตั้งใจมาเขาบอกกรรมบังคับให้มาจับสัตว์ผู้ผู้พลัดมาทำไมอย่างนั้นนะเพราว่าตามท่านอยู่ที่นี่เพราะว่ามีบาปมีบาปที่ทำไปแล้วเขาว่าจับข้อเท้าทั้งสองเอาหัวห้อยไม่ออยช่ความ แล้วหัวคว่ำลงแล้วก็หย่อนทิ้งลงไปในหม้อเหล็กนะรกนั้นเวลาโอ้ไม่ไหวจริงๆไอ้เจ้าน้ำในไอ้น้าที่อยู่ในหม้อเหล็กเนะี่ยก็ขอที่บายให้ฟังเพาความจริงมันไม่ใช่น้นะําในแม่น้นะววานหรือว่าน้ําฝนหรือว่าน้ําปปาน้ําในหม้อนะรกขุมนี้ได้โปรดทราบว่ามันเป็นน้ําโลหะ ถ้าไม่เคยเห็นแนละ้วก็ไปดูเวลาที่เขาหล่อพระแล้วหล่ออะไรที่เขาเคี่ยวทองแดงเคี่ยวโลหจะจนเป็นน้ําแล้วก็เทใส่เบา้าสภาพของน้ําในหม้อทองแดงนี่เป็นอย่างนั้นไอห,หม้อก็เป็นหม้อทองแดงน้ําก็เป็นน้ําโลหะก็ลยหลับตานึกดูทีละว่าน้ําธรรมดาน้่ยมันร้อยขนาดไหนจะจะน้ํานรกที่มีคนนี้ไม,ม,ม่มีความร้ายยิ่งกว่า แล้วก็มันจะหนักขนาดไหนก็ลองคิดกันเอาเองก็แล้วกันนะนั่งนึกสภาพมันน้ำมันข้นขนาดนั้นเป็นน้ำโลหะหย่อนสัตว์ลงไปทีละน้อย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 พอถูกกระเสียงดังซ่าก็เหมือนกับเราเอาของที่มีความเย็นทิ้งไปในน้ำที่ร้อนๆหรือเอาน้ำมันหมูก็ดีน้ำมันมะพร้าวก็ดีไม่เคี่ยวเข้าแล้วก็เ,เนื้อหมูหเนื้อปลา ที่สดสดเป็นใหม่ใส่ลงไปสภาพมันเป็นอย่างนั้น <c oughs> ตั้กล่าวต่อไปว่าสัตว์ในโลกทั้งหลายเมื่อถูกโยนลงไปอย่างนั้นได้รับทุกขเวทนาอย่างสาหัสทั้งร้อนทั้งแสบทั้งหมดทุกขเวทนาแบบนั้นตลอดกาลถูกต้มเคี่ยวอยู่ในหม้อเหล็กนั้นจนกว่าจะสิ้นกรรมที่ตนทํามาไอ้สิ้นกรรมนี่นรก ยม,มโลกยนรกคนดีเนื่อว่านรกบริวารคนดีท่านไม่มีกําหนดไม่เหมือนนรกขุมใหญ่แต่นี่ไม่แยกกันไว้ไว้การฆ่าสัตว์แต่ชีวิตตบยุงคนดีฆ่ามดคนดีฆ่าเล่นฆ่าไรก็ดีแล้วก็มีบุคคลมากท่านเดียกันที่มีความรู้สึกประหลาดคิดว่าสัตว์ที่เกิดมานี้มันเป็นสัตว์ที่เกิดมาเพื่อเป็นอาหารของมนุษย์ แล่นก็บอกว่ากินสัตว์ประเภทนี้ไม่บาปอันนี้ก็ต้องคิดเหมือนกันว่าเขาต้องหลายเรานั่นเขาทราบได้ยังไงว่าสัตว์ประเภทนี้ที่เราทําร้ายแล้วมันไม่บาปแล้วมันพอใจให้เราทําถ้ามันเป็นอาหารของเราจริงๆแล้มันเห็นเราเข้ามาต้องวิ่งมาแสดงความยินดีว่าบุคคลที่เปื้อนทุกวันนี้ได้เข้ามาถึงมันแล้วคือมันไม่บาปมันหมดบาปหมดกรรม แต่ที่ไหนได้เลยท่านอหลายบรรดาสัตว์ั้งาลายเหล่านั้นมันไม่ได้ต้องการเลยมาเห็นเรามันก็วิ่งหนีนแสดงว่าสัตว์ั้งาลายเหล่านั้นไม่ได้เกิดมาเพื่อพลีชีพเพื่อเลี้ยงชีพของเราเป็นอาวุธเขาก็รักชีวิตของเขาเหมือนกันเมื่อพูดกันต่อไปท่านก็กล่าวว่านายนิรยาบาลก็เอาเชือกที่เป็นเหล็กแดงโชนลุกเป็นเปลวไฟ ไล่ตรวัดรัดคอสัตว์ทั้งหลายเหล่านั้นแล้วก็บิดจนกระทั่งเชือกนั้นรัดคอขาดออกจากตัวเมื่อคอขาดแล้วสัตว์นรกก็ตายไม่เป็นอีกแล้วก็เอาซีสษาที่ขาดนั้นลงไปทอดในหม้อเหล็กแดงล <c oughs> องคิดดูนะ <c oughs> โทษปาณาติบาตมีความเป็นมีและมีกมหนักขนาดไหนคิดเอาก็นแล้วกันได้รับความทุกข์ทรมาทั้ง ทั้งทางกายทั้งที่อะไรทั้งร่างกายด้านศีรษะแล้วก็ทั้งตัวไอตัวก็ร้อนหัวขาดนี่มันก็ไม่ตายหัวก็มีความรู้สึกร้อนไอตัวก็มีความรู้สึกร้อนแล้วก็เจ็บแสบท่บานตอบว่าเพื่นท่านกล่าวแต่ว่าแต่ก็หาได้ตายลงไปไม่สัตว์นรกทั้งหลายในร่านที่หัวด้วนไอหัวนี่ก็ด้วนไปเดี๋ยวเดียว แล้วหัวมันก็เกิดขึ้นมาใหม่แทนที่นายนิริบัญก็เอาเชือกเหล็กที่ลุกเป็นเปลวไฟแดงโชนก็ทําแบบนันน้นรัดเข้าไปแต่วัดเข้ามาแล้วก็รัดบิดให้คอขาดแล้วก็ต้มเล็งโกโก้ตามนายของกรรมตลอดเวลาบรรนวสัตว์ตังหลายเหล่านี้ต้องเสวยผลกรรมอย่างนี้จนกว่าจะสิ้นกรรมถ้าจะกลับมาถามว่าเมื่อไราจะสิ้นกรรมก็ต้องบอกว่าไม่รู้เหมือนกัน เพราะเวลาท่ามานไม่บอกไว้ตามที่พูดไปอย่างนี้มันเป็นเรื่องย่อถ้าจะให้ดีนักฝึกมโนยิทธิลองไปเที่ยวดูปะไรแต่ว่าอย่าลืมคําสั่งที่สั่งไว้ว่าเมื่อออกจากกายแล้วมุ่งหน้าไปสู่จุรามุนีเจดีสถานก่อนไปนมัสกการองค์สมเด็จพระชินวรศึกษาธรรม แล้วจงอย่าความรู้นี้ไปโอ,โอ,โอ้อวดักชาวบ้านถือตัวเราเป็นผู้พิเศษถ้าเรารู้ตัวเราดีเมื่อไรเราก็ระยำเมื่อนั้นหมายความว่าความดีมันจะสลายไปเพราะใจกำเริบที่มีมาณะทิฏฐิอย่าลืมตั้งจุดเดิมไว้ว่าหนึ่งเราต้องไปจุลามนีเจดีสถาน ศึกษาธรรมะขององค์สมเด็จพระจิตพิจิตมานที่เราสงสัยและปฏิบัติที่ยังไม่ถึงศึกษาแล้วต่อไปจะไปทไหนก็ได้จะไปชมสวรรค์จะไปชมนรกจะไปชมพรหมโลกถ้าจะมีวิปัสสนาญาณพอจะใช้ได้มีกำลังพอก็จะสามารถพิสูจน์พระนิพพานได้สำหรับพระนิพพานอยู่ที่ไหนมีสภาพไปยังไงผมไม่บอกท่านนั่นนรก อย่างโลหะกุมเพีรนี่เหมือนกันที่พูดมาอย่างนี้มันเป็นเรื่องย่อเท่านั้นไม่ใช่วิจิตพิสดารถ้าเราจะเข้าใจจริงๆแล้วก็ขอบรรดาท่านพุทธบริษัทชายหญิงพี่สุสมันเนนที่ได้มโนยติไปศึกษากันเองกันแล้กันจะได้รู้ชัดนี่กล่าวกันตามไปพระตามพระบาลีต่อไปว่าโอ์สมเด็จพระสงฆ์สวัสดิทรงตัดว่ากรรมที่นำมาเสมอทุกขโทษนในนรกนี้ ก็ได้แต่กรรมที่เป็นปานาติบาตฆ่าสัตว์ตัดชีวิตคือทําการฆ่าสัตว์ตัดชีวิตเช่นจับเอาสัตว์เป็นเปนมาใส่ลงในหม้อน้ําร้อนให้ร้อนให้ตายแล้วก็เอามากินเป็นอาหารบ้างหรือไม่เช่นนั้นก็ทําความชั่วยาบอย่างอื่นก็แต่กระทำร้ายชีวิตเขาทำร้ายร่างกายเขาถ้าว่ายังไง ควรจะเสวยทุกขเวทนาในมหานรกแล้วแต่บอกว่าทําความชั่วยอย่างอื่นเมื่อไปเสวยทุกขเวทนาในมหานรกแล้วแต่ภายหลังกลับสำนึกตนพยายามประกอบกรรมที่เป็นกุศลบาปที่ตนติดอยู่ในจิตในจิตค่อยคลายลง ยิงต้องได้รับโทษเพียงตกแค่โลหะคุมพีรในโะกคมนี้อ๋อถ้าอย่างนี้ก็พอนลิกออกว่าอย่างท่านพระเจ้าอาชาติศัตรูที่ฆ่าพระราชวีดาคือพระเจ้าพิมพิสารในขณะดี่ฆ่าก็อาศัยมีความหลงผิดเพราะเทวทัตผู้เป็นผ่านแนะนำสั่งสอนให้ปฏิบัติตามแต่ในที่สุดพระเจ้าอาชาติตศัตรูประกษักริย์ กลับมีความรู้สึกสำนึกตัวว่าทำผิดมากไปในการกระทำอย่างนั้นก็อาศัยความหลงไหลใฝ่ฝันในการครบคนผ่านก็คือเทวทัตต่อมามีความรู้ตัวว่าทำผิดมากจึงได้เข้าไปขอเข้ามาโทษแน่องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคในได้ของการทำลายชีวิตปิดาแล้วก็พยายามสร้างความดีให้เกิดขึ้นอย่างเช่นบำรุงพระพุทธศาสนาเป็นตน้น ช่วยบรรดาพระสงฆ์ท่านหลายจัดที่ทำสังฆยาณาร้อยกรองพระธรรมวินัยเป็นว่าโทษท่านนั้นหลายที่พระเจ้าอาชาติศัตรูจะตกอเวจีมหานรกเพราะฆ่าพระราชบิดารก็กลับมาตกแค่โลหะกุมภีนรกขุมนี้นี่เป็นเข้าใจว่าเมื่อบคุคคลนั้นหลายก็สร้างกรรมไม่ดีแต่บังเอิญมารู้ตัวภายหลัง เข้าใจว่ากรรมที่ทําตัวทํานั้นมันเลวเกินไปกับกลับใจเสียใหม่ตอนจะตายเมียรมผ่องใสพผ่องแผ้วหมายความก่อนจะตายใจคนนี้มีความรู้สึกแล้วว่าทําความชั่วแล้วจะได้ทําใจของตัวให้น้อมมาในด,ด้านผู้สนเช่นพระเจ้าอาชาติศัตรูตายไปแล้วแทนที่จะตกอเวจีมหานรกก็มาตกขุมนี้อันนี้จากันไว้ก็แล้วกัน สำหรับวันนี้เวลาก็หมดเสร็จแล้วก็ขอยุติวัตเพียงเท่านี้ขอความสุขสวัสดีเป็นผู้มีสติสัมปชัญญะรู้ดีรู้ชั่วจงมีแด่บรรดาท่านทั้งหลายผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี